สวัสดีค่ะ มาพบกับหมูอ้วนชวนทำเกษตรคนนี้อีกแล้วนะคะ วันนี้หมูอ้วนจะมาพาทุกคนไปดูเทคนิคดีๆนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยปลูกผักสลัดง่ายแล้วก็โตไวนะคะ เริ่มตั้งแต่ต้นกล้าเลยนะคะ เทคนิคนี้สำคัญมาก ถ้าเราดูต้นกล้าเป็นเนี่ยปลูกต้นกล้าได้เหมาะสมกับเวลานะคะ ก็จะทำให้ผักสลัดของเราเนี่ยโตไวกว่าปกติ เดี๋ยวไปดูเทคนิคนี้กันเลยค่ะ ไปค่ะทุกคน ตามกำหนดแล้วนะคะ ต้นกล้าของเราเนี่ยที่จะพร้อมปลูกลงแปลงเลยก็คืออายุ 15-21 วันไม่เกินนั้นนะคะ แต่เรามีเทคนิคดีๆนะคะว่าถ้าต้นกล้าเราสมบูรณ์เนี่ยถ้าเราปลูกก่อน 15 วันเนี่ยต้นกล้าก็จะยิ่งโตไวนั่นเองค่ะ แต่ว่าเราจะดูยังไงว่าต้นกล้าก่อน 15 วันจะสมบูรณ์ควรปลูกไหมมาดูกันเลยค่ะ นะคะ และนี่ก็คือต้นกล้านะคะ อันนี้ต้นกล้าที่มีอายุ 7 วันนะคะ ก็คือหมูอ้วนเนี่ยเพาะต้นกล้าอยู่ในตะกร้านะคะจำนวน 5 วันนะคะ แล้วก็ย้ายนะคะ พอตอน 5 วันเนี่ยเวลาย้ายเนี่ยรากต้นกล้าจะยังน้อยอยู่ จะทำให้เราย้ายง่ายนะคะค่ะส่วนเวลาเราดูใบผักนะคะ ถ้ากรณีเราลืมวันนะคะ ต้นกล้าอายุ 5-7 วันนะคะ จะมีใบเลี้ยงแค่ 2 ใบนะคะ จะยังไม่มีใบจริงเลย จะมีแค่ 2 ใบแบบนี้นะคะ เวลาจับย้ายก็จะจับง่าย อันนี้คือ 7 วันนะคะค่ะส่วนต้นกล้าอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่เพาะก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูว่า ถ้าเราลืมกำหนดวันนะคะ จะสังเกตต้นกล้าอย่างไร เพื่อที่จะนำไปลงแปลงแล้วก็เทคนิคนี้นะคะ ก็คือถ้ามีใบกี่ใบเนี่ยเอาไปลงแล้วโตไวมาดูเลยค่ะ นี่ก็คือต้นกล้าที่มีอายุ 14 วันขึ้นไปแล้วนะคะ 14 วันแล้วนะคะ อันนี้ถ้าเราจะรออีก1อาทิตย์เนี่ยต้นกล้าก็จะใบใหญ่กว่านี้นะคะ รากเต็มมากกว่านี้นะคะ และก็จะเป็นกำหนดที่จะพร้อมปลูกนะคะ แต่หมูอ้วนจะพาทุกคนมาดูว่าถ้าเราจะปลูกก่อนต้นกล้าครบกำหนดเนี่ยจะดูอย่างไรนะคะ อันนี้นะอีก1อาทิตย์จะครบกำหนด 20 วันนะคะค่ะตอนนี้เราจะดูนะคะว่าต้นกล้าเนี่ยปกติแล้วเซตเมื่อกี้นี้หมูอ้วนให้ดูนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าต้นกล้าจะมีแค่ใบเลี้ยง2ใบ แต่อันนี้จะมีใบจริงเพิ่มมาอีก2ใบนะคะ ฉะนั้นต้นกล้าเซตนี้จะมีทั้งหมด4ใบนี่ทุกคนเห็นเนาะ1นี่คือใบเลี้ยงของเขา1 2 3 4นะคะนี่จะมี4ใบ4ใบนี้แหละเทคนิคพิเศษนี้นะคะ พอมีครบ4ใบแล้วสมบูรณ์แข็งแรงถ้ามีเวลาปลูกได้เลย เทคนิคง่ายมากนะคะทำให้ต้นกล้าโตเร็วเพราะว่า4ใบนี้นะคะรากเนี่ยยังเดินไม่เต็มหลอดนะคะ ทุกคนจะเห็นนี่ด้านหลังนะคะ มีรากเริ่มจะแพรมๆแล้วแต่ยังไม่เต็มหลอด ถ้ารากยังไม่เต็มหลอดหมายความว่า ถึงแม้ระหว่างวันเนี่ย ถ้าเรารดน้ำช้านะคะ ก็รากก็จะไม่สะดุดเลย คือยังอยู่ในพีทมอสหมดเลยไม่โดนถาดรากไม่สะดุดเลย ถ้าเราเอารากแบบนี้ไปปลูกนะคะ รากจะโตไวมากเพราะว่าพอถึงสารอาหารปุ๊บรากแผ่เลยนะคะ นี่คือเทคนิคที่จะทำให้ผักสลัดของเราโตไวนั่นเองนะคะ ปลูกก่อนได้แต่ต้องแข็งแรงด้วยนะคะ แต่ถ้าเราปลูกตามกำหนดนะคะ 15-21 วัน เราอาจจะมาปลูกวันที่ 21 นะคะ เมื่อต้นกล้าอายุครบ 20 วันเราก็ปลูกได้ปกตินะคะ แต่การปลูกก่อนจะทำให้ต้นกล้าโตทันโตไวเท่ากับเราปลูกช้านี่คือเทคนิคของการทำให้ผักสลัดโตไวค่ะ ส่วนวันนี้นะคะหมูอ้วนก็มีเวลาพร้อมที่จะลงต้นกล้าเซตนี้แล้วนะคะเดี๋ยวจะนำต้นกล้าเซตนี้เนี่ยไปลงปลูกเดี๋ยวเราไปเตรียมแปลงปลูกกันค่ะไปค่ะ การคลุมฟางนะคะเราก็จะคลุมฟางเพื่อรักษาความชื้นในดินนะคะแล้วก็ทำให้ใบผักของเราเนี่ยไม่โดนดินเวลาที่รดน้ำนะคะแต่ว่าเทคนิคการคลุมฟางก็คือเราจะคลุมให้บางๆนะคะไม่ให้หนามากเพราะว่าถ้าหนามากเกินไปเนี่ยถ้าดินมีความชื้นมากเกินไปก็จะทำให้ เชื้อราเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายนั่นเองนะคะฉะนั้นเราจะต้องคลุมฟางบางๆ เมื่อเราคลุมฟางเสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำนะคะเดี๋ยวหมูอ้วนจะให้ดูว่าคลุมฟางต้องบางระดับประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือบางแบบนี้นะคะบางแบบว่าเห็นดินสามารถมองเห็นดินได้โดยที่เรายังไม่ได้จับฟางนะคะเวลาเราแหวกหลุมเนี่ยฟางก็จะไปกองรวมกันนะคะส่วนตรงที่เราจะปลูกผักเนี่ย มันก็จะเปิดช่องให้แบบนี้นะคะแสงก็จะเข้าไปที่รากพืชได้ง่ายที่ต้นพืชได้ง่ายนั่นเองค่ะ พอคลุมฟางเสร็จก็รดน้ำให้ชุ่มเลย ก่อนที่จะปลูกนะคะ สังเกตเวลาการรดน้ำในแปลงให้ชุ่มนะคะก็คือตัวแปลงยกปลูกของเราเนี่ยจะเป็นระบบที่ว่า ปล่อยน้ำที่เกินออกได้นะคะก็คือเราจะรดน้ำจนชุ่มเลยจนน้ำที่มันเกินดินแล้วเนี่ยดินไม่เก็บน้ำแล้วดินจะปล่อยน้ำทิ้งนะคะจะเป็นลักษณะนี้เลย นะคะก็คือให้น้ำจนทิ้งออกจากแปลงเลยนะคะก็คือดินเก็บน้ำเพียงพอแล้วนะคะแล้วเราก็จะมาทำหลุมก่อนที่จะปลูกผักนะคะวิธีการทำหลุมให้ตรงนะคะก็คือเราทำหลุมซ้ายกับหลุมขวาก่อน นะคะ แล้วเราค่อยมาแบ่งครึ่งตรงกลางนะคะตัวกระบะนี้จะมีความกว้างอยู่ที่ 1.20 เมตรนะคะแล้วเราก็จะได้หลุมแบบนี้นะคะ ค่ะส่วนระยะห่างของหลุมระหว่างแถวนะคะก็จะ20 คูณ 20 โดยประมาณนะคะเราก็จะใช้คืบของเราอย่างนี้ก็ได้นะคะขึ้นไป นะคะ ก็จะได้ระยะห่างอยู่ที่20 คูณ 20 ไม่เกิน25 คูณ 25 นั่นเองนะคะเพราะว่าผักสลัดเนี่ยไม่ได้เป็นผักพุ่มใหญ่มาก ก็จะอยู่ระดับนี้นะคะ1คืบพอดีของอ้วนนะคะ เราก็จะทำหลุมแบบนี้นะคะจนครบแปลง เมื่อเราได้แนวแล้วนะคะ เราก็จะทำทั้งสองฝั่งเลยนะคะสำคัญเลยก็คือต้องทำหลุมให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงปลูกนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนปลูกโดยไม่ทำหลุม เพราะว่าการที่เราจะทำหลุมผักเนี่ยก็มีข้อดีคือเวลาที่เราปลูกผักไปแล้วเนี่ยผักก็จะตรงเป็นระเบียบนะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะใส่ปุ๋ยบำรุงหรือเวลาที่จัดการโรคและแมลงเนี่ยจะทำได้ง่ายนะคะ เพราะว่าจะเป็นแถวเป็นแนวเดียวกันนั่นเองที่สำคัญเลยแสงแดดนะคะ จะเข้ามาช่วยในการเจริญเติบโตของผักได้ง่ายมากกว่าการที่เราไม่ได้ทำให้เป็นแถวเป็นแนวนั่นเองนะคะ ค่ะพอเราทำหลุมเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเอาต้นกล้ามาปลูกกันเลยค่ะ ไปค่ะทุกคน ค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยหมูอ้วนมีเวลาเพียงพอนะคะ อากาศกำลังดีหมูอ้วนจะเอาต้นกล้าเซตนี้นะคะ ที่กำลังสมบูรณ์อยู่นะคะ เอาไปลงเลยนะคะ อันนี้คือลงก่อนเวลานะทุกคนไปค่ะ สมบูรณ์แข็งแรงถือง่าย ถาดต้นกล้าเนี่ยก็ใช้ซ้ำได้นะคะ ล้างแฟบทุกครั้งที่ก่อนนำมาใช้ค่ะ แข็งแรง นี้เราก็จะมา แคะต้นกล้านะคะ วิธีการแคะต้นกล้านะคะ หมูอ้วนก็จะใช้เทคนิคของปลายช้อนนะคะ หางช้อนนั่นเองนะคะ จะทำให้รากเนี่ยบอบช้ำน้อยที่สุดเลยนะคะ เราจะเหมือนแคะขนมครกนะคะ ทุกคน เราก็จะ แคะลงไปแบบนี้เลย ทุกคนก็น่าจะแคะขนมได้อยู่นี่ อย่างนี้เลยนะคะ นี่สังเกตไหมคะ รากยังอยู่ครบเลย คือวิธีการนี้จะทำให้รากเนี่ยกระเทือนน้อยที่สุดแล้ว อันนี้คือเราปลูกก่อน 7 วันนะคะ รากก็ยังไม่ได้พันเยอะอะไรนะคะ แต่จะทำให้ ผักโตไวมากนะคะ พอเราปลูกลงไปปุ๊บนะคะ เราจะนับวันเลย อีก1เดือนหลังจากวันที่เราปลูก ต้นกล้านะคะ ก็คือสามารถเก็บผักได้เลย นะคะ นี่ก็คือจะย่นเวลาได้เร็วมากนะคะ ต้นกล้าอันนี้จะเป็น กรีนโอ๊กนะคะ กรีนโอ๊กเนี่ยจะมีอายุอยู่ที่ 45-50 วันตัดทานนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเราปลูกไปในวันที่อายุ 14 นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะปลูกอีก 30 วันนะคะ ต้นกล้าก็จะมีอายุอยู่ที่ 44 วันนั่นเองค่ะ ง่ายไหมคะทุกคน เราจะปลูกให้เต็มแปลงเลย เวลาปลูกต้นกล้าที่ดีนะคะ เช้ากับเย็นนะคะ ช่วงกลางวันเนี่ยถ้ามีเวลาเนี่ยปลูกได้ แต่ว่าปลูกเสร็จแล้วต้องรดน้ำระหว่างวันนะเช้าสายบ่ายเย็นนั่นเองค่ะ แต่ดีที่สุดเลยก็คือเช้าเย็นนะคะ ปลูกได้ เมื่อปลูกต้นกล้าเสร็จแล้วต้องรดน้ำให้ชุ่มอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดูแลรดน้ำเลยเช้ากลางวันเย็นทุกวันนะคะ ค่ะวิธีการปลูกนะคะเราก็จะแค่วางต้นกล้าลงในหลุมนั่นเองนะคะเราจะไม่ได้กดอะไรนะคะอันนี้ก็คือทำหลุมให้พอดีกับ เสมอกับ พีทมอสเลยนะคะแล้วก็วางลงไปแค่นี้นะคะ แค่นี้เอง เห็นไหมคะ แค่วางลงไปนะคะหมูอ้วนไม่ได้กดอะไรนะคะแค่วางแล้วเดี๋ยวคือให้มีช่องว่างโปร่งที่สุดนะคะเพราะต้นกล้าเนี่ยเขาจะได้เดินได้ง่ายนั่นเองนะคะเราไม่ต้องไปกดดินให้มันแข็งนะคะ ค่ะวิธีการสังเกตปลูกต้นกล้าก่อนกำหนดนะคะก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะคะเทคนิคดีๆที่แนะนำวันนี้นะคะให้สังเกตที่ต้นกล้ามีใบจริงเพิ่มมาอีก2ใบนะคะนั่นก็คือมีทั้งหมด4ใบนะคะจะปลูกก่อนได้นั่นเองก่อนได้1อาทิตย์เลยแต่ว่าต้นกล้าต้องสมบูรณ์แข็งแรงจริงๆอย่างที่หมูอ้วนแนะนำในเบื้องต้นนะคะค่ะสำหรับวันนี้หมูอ้วนก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วปลูกได้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะขอลาทุกคนไปก่อนเลยส่วนใครที่อยากจะปลูกผักออร์แกนิก 100% แบบหมูอ้วนนะคะแล้วยังไม่มีอุปกรณ์เพาะปลูกต่างๆเลยนะคะหมูอ้วนก็มีจำหน่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นดินปรุงปลูกปุ๋ยหมักเป็ดน้ำหมัก3สูตรและอุปกรณ์ทำสวนทำโรงเรือนกระบะปลูกผักแบบนี้ก็มีจำหน่ายสามารถหาสั่งซื้อได้นะคะที่ Shopee หรือ Line My แอดของหมูอ้วนนะคะส่วนใครเนี่ยที่อยากจะสอบถามปัญหาปรึกษาวิธีการปลูกต่างๆเนี่ยก็ทักมาหาหมูอ้วนได้เลยที่ ID Line ด้านล่างด้านนี้เลยนะคะยินดีบริการให้คำปรึกษาและสนับสนุนให้ทุกคนปลูกผักแบบออร์แกนิกแบบดิน 100% แบบนี้นะคะทานเองรสชาติกรอบหวานอร่อยปลอดภัยต่อสุขภาพด้วยค่ะวันนี้หมูอ้วนขอลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีปีใหม่ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขในปี 2567 นี้ให้ร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกคนให้ทุกคนโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปสวัสดีปีใหม่ 2567 แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ตายสู้ตายสู้สู้กระเป๋าสู้สู้กระเป๋าสู้ตาย เอา ปลุกสู้น้องสิ หมูปลุกสู้น้องเลยกระปุกสู้น้องเลยกระปุกสู้สู้กระปุกสู้ตายกระปุกไว้ลายสู้ตายสู้สู้โอ๊ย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  เป่าสู้ดิเป่าสู้เลย พี่ปุ๊กยอมแล้วเป่าพี่ปุ๊กยอมแล้ว พี่ปุ๊กยอมแล้ว พี่ปุ๊กยอมแล้วพี่ปุ๊กยอมแล้ว